สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @liga911 นะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @liga911 นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับวันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel นะครับนำเสนอเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทางด้านพลังกระทิงแดงนะครับ RB ไลป์ซิกนะครับ เจอกับตราหมีนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับคู่นี้เตะสนามกลางเวลาตี 2นะครับเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ สถานการณ์นะครับก็สถิติคู่นี้ไม่เคยเจอกันนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับไลป์ซิกชนะ 4 เสมอ 1 นะครับแอตมาดริดชนะ 2 แพ้ 3 นะครับ แล้วก็ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการไลป์ซิกชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับแอตมาดริดชนะ 3 เสมอ 2 ครับฟอร์มโดยรวมแล้วค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวนะครับในด้านความพร้อมนะครับทั้ง 2 ทีมค่อนข้างจะ full team นะครับ ไลป์ซิกเนี่ยจะแย่หน่อยตรงที่แนวรุกจะขาดติโมเวเนอร์ซึ่งย้ายไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับกลุ่มกำลังน่าจะทดแทนกันได้นะครับแล้วก็เป็นทีมที่แนวรุกดุดันอยู่แล้วนะครับในขณะที่ตามีนะครับแอตมาดริดเนี่ย ได้พักมาค่อนข้างจะนานกว่าไลป์ซิกนะครับเพราะว่าโอ้ปิดลีกแล้วก็พักไปตั้งแต่วันที่ประมาณสัก20 กรกฎาคมครับพักมายาวเพื่อรอเล่นรายการนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าแบบว่านอนกันมาแบบฟิตแบบเต็มถังเลยนะครับสถานการณ์ไม่มีอะไรนะครับ full team นะครับ พอฟันแข้งแบบเต็มสูบนะครับเนื่องจากคู่นี้เขาไม่เคยเจอกันนะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเดาทางค่อนข้างจะยากครับแต่ดูจากโดยรวมนะครับสถานการณ์ทั้งในลีกและก็ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทั้ง2ทีมดูแล้วเป็นทีมที่ฟอร์มค่อนข้างจะสูสีกันนะครับแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของอย่างไลป์ซิกเนี่ยโดดเด่นเรื่องเกมรุกที่ค่อนข้างจะดุดันนะครับแต่ก็ตาหมีแอตมาดริดเนี่ยเป็นทีมที่มาเรื่อยๆนะครับเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้นะครับแล้วก็เข้ารอบมานะครับเป็นทีมที่ประสบการณ์ในเวทียุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โหเชี่ยวชาญเลยทีเดียวนะครับมาเป็นขาประจำมารายการนี้ตลอดนะครับดูทรงแล้วเป็นบอลสูสีนะครับราคาเนี่ยเปิดมาเป็นทางด้านแอตมาดริดเป็นฝ่ายต่อมีราคาต่อเสมอราคาปอปอราคาครึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่าถ้ามันเป็นบอลที่สูสีนะครับแบบนี้นะครับสามารถผลสูสีคือมันสามารถออกได้ทั้ง3หน้าคือแพ้ชนะเสมอในเปอร์เซ็นต์ที่ใกล้ๆและเท่าๆกันแบบนี้นะครับโดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะลุ้นคู่นี้นะครับผมมองว่าลงทุนอยู่ที่ราคาบอลรองดีกว่าลองครึ่งลูกนะครับหรือลองปอปอก็ได้เอาที่คุณชอบนะครับแล้วลุ้น2หน้าเพราะว่าบอลรองเนี่ยมันเสมอมันก็ได้ตังค์ไงนะครับโดยส่วนตัวผมก็มองว่าคู่นี้ ในเวลาน่าจะเสมอกันนะครับก็ฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับก่อนจากกันขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @liga911 บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุด มั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับ สนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันไปได้ที่ @liga911 นะครับ อย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สรุปนะครับ แนะนำนะครับอยู่ที่ไลป์ซิกนะครับลองสักครึ่งควบลูกนะครับเสมอควบครึ่งนะครับ หรือครึ่งลูกนะครับ ราคาไหนก็ได้เอาที่คุณชอบนะครับ เลือกน้ำแล้วเลือกเอานะครับ สกอร์ที่คาดว่าคู่นี้ในเวลาจบเสมอนะครับ 0-0 1-1 ประมาณนี้นะครับ คิดว่ายังไงฝากกันพิจารณากันประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ